ตอนมะเร็งจิตใจ เป่ายิงชุบ
อ๋อ
เอาอีกเอาอีก
หมี่จังเก่งจังเลย
โอ้ย
เอาอีก
เอา
ไม่
เอา
อีกเอา
ไหวแล้ว
อีก
อีกเอาอีก
เอา อีก
กลับมาแล้วจ้าเด็กๆ
เย้ป้าละไมกับลุงพรกลับมาแล้ว
ขอบคุณมากนะที่ช่วยเฝ้าบ้านกับดูแลหมีจังให้นะ
นั่นป้าละไมมีสองคน <laughs> นี่คือป้าละไมตัวจริงนั่นคือปีศาจปลอมตัวมา
ว้ายไหนไหนปีศาจโอ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยลูกช้างด้วย
วิงการเดียมเลวิโอซา
เอ้ยอย่าไปถือสามันเลยนะพี่แสนมีจังมันดูหนังพอมดแบบมดมากไปหน่อยนะ
นี่ป้าแสนพี่แท้ๆของป้าเองจ้าเด็กๆป้าแสนเนี่ยเขาจะมาพักกับเราอาทิตย์หนึ่งอ้าว
โอมถ้วยถังกระมังหม้อไหผีร้ายจงหายไป
แม่พี่แสนนี่ก็เชื่อถือแต่เรื่องไสยศาสตร์มัวแต่กินยาหม้อพรมน้ำมนต์แบบนี้นะคงจะหายหรอก
คุณป้าแสนเป็นอะไรเหรอครับป้าละไม
พี่ป้านะอาบน้ำแล้วคลำเจอก้อนอะไรก็ไม่รู้ตรงหน้าอกนะสิป้านะให้มาหาหมอแผนปัจจุบันก็ไม่ยอมมาทีนี้แกเล่าว่าก้อนนั้นน่ะมันชักจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆป้าเห็นท่าไม่ดีเลยบังคับให้มาตรวจที่กรุงเทพซะเลย
โอ้ยแกนี่มันวุ่นวายกับชีวิตฉันจริงๆ
โอ้ยฉันน่ะไม่อยากจะยุ่งกับพี่นักหรอกโอ้ยยิ่งแก่ยิ่งดื้อ
ใจเย็นจะเมียและพี่เมียฉันว่านะ
เงียบไปเลยไป
จะโอ้ยตาสบายเลยจ้าแม่คุณทั้งสอง
ได้ยินหมดเลย
หามะเร็งเต้านมโอ้
หามะเร็งเต้านม
ยนี่มันโรคเวรโรคกรรมต้องไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์
ไม่ใช่หรอกครับคุณป้ามะเร็งอาจจะเกิดจากปัจจัยทางพันธุกรรมปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมการรับประทานอาหารประเภทไขมันสูงและฮอร์โมนเพศหญิงแต่ยังไงก็ตามโรคมะเร็งไม่มีอะไรน่ากลัวครับตราบใดที่ยังเป็นระยะแรกมีขนาดไม่เกิน2 เซนติเมตรสามารถผ่าตัดออกได้โดยไม่เป็นอันตรายเพียงพักฟื้นไม่กี่วันก็สามารถกลับบ้านได้แล้วบำบัดรักษาร่างกายด้วยการคีโมและมีกำลังใจที่ดีก็รักษาหายได้ครับ
ผ่าตัดเลยเหรอจ๊ะ
ใช่ครับการรักษามะเร็งเต้านมวิธีหนึ่งที่ได้ผลคือการผ่าตัดเอาเนื้อร้ายออกในกรณีของคุณป้าอาจทำ2แบบครับแบบที่1ตัดเต้านมทั้งเต้าร่วมกับการเลาะต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ข้างเดียวกันนั้นออกกับแบบที่2ตัดเฉพาะก้อนเนื้อร้ายที่เต้านมกับเลาะต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ออกแต่ยังคงเต้านมเอาไว้และต้องทำร่วมกับการฉายแสง
หมายถึงต่อไปนี้ฉันต้องเต้าแฟบไปข้างหนึ่งโอ้ย
เราจำเป็นต้องกำจัดก้อนมะเร็งออกไปให้หมดก่อนแล้วค่อยมาดูกันว่ายังมีความเสี่ยงที่จะกลับมาเป็นซ้ำมากน้อยแค่ไหน ต้องทำเคมีบำบัดฮอร์โมนบำบัดหรือรังสีรักษาร่วมด้วยหรือเปล่านะครับ
ถึงแม้จะผ่าตัดออกทั้งหมดฉันก็อาจจะกลับมาเป็นมะเร็งได้อีกเหรอ
หมอคงต้องบอกตามตรงว่าถึงจะรักษาจนมะเร็งหายแล้วก็ยังมีโอกาสกลับมาเป็นได้อีกแต่ไม่มากนะครับโดยเฉพาะในช่วง5 ปีแรก ดังนั้นหมอจึงต้องนัดตรวจเป็นระยะเพราะหากเป็นซ้ำขึ้นมาอีกจะได้รีบรักษาตั้งแต่ระยะต้นๆงั้นเดี๋ยวหมอจะขอนัดวันผ่า
ฉันขอคิดดูก่อนได้ไหมจ๊ะคุณหมอ
โธ่พี่แสนเนื้อร้ายนี่ยิ่งผ่าออกเร็วก็ยิ่งดีนะ
อะไรเล่าก็ฉันกลัวนี่
เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับเรามีทีมแพทย์ผู้มีประสบการณ์ที่เชี่ยวชาญการรักษามีเครื่องมือที่ทันสมัยมีการวางยาสลบซึ่งมีความปลอดภัยสูงส่วนความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนนั้นมีน้อยมากครับ
เฮ้ยชาติก่อนฉันไปทำเวรกรรมอะไรไว้ถึงต้องมาเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยไม่น่าเลย
เอานะพี่ลองเชื่อหมอเชื่อฉันสักครั้งเหอะ
ใช่โรคนี้ปล่อยไว้อันตรายนะพี่
วันนี้พอแค่นี้ดีกว่านะพรุ่งนี้น่ะฉันจะมาหาใหม่
อะไรกันนี่ไม่มีใครอยู่กับฉันเลยเหรอเขาว่าโรงหมอน่ะผีดุจะตายงั้นเธอช่วยเอายันกันเฮียนนี้ไปติดที่หน้าประตูห้องตามทางสามแพร่งประตูหน้าโรงหมอ
โอ้ยหลมเสียไม่พูดด้วยแล้วฉันกลับละโอ้ย
ว้ายยมบาลมาเอาตัวแล้วเจ้าค่ะเอ้ยใครก็ได้ช่วยฉันด้วย นั่นใครอ่ะคนหรือผีผมเป็นญาติของคนไข้ห้องข้างๆครับ อ้าวแล้วหนูร้องไห้ทำไมป้าผมเพิ่งเสียเพราะเป็นมะเร็งเต้านมครับอุ๊ยตายจริงเสียใจด้วยนะจ๊ะเป็นเพราะโดนคุณใสแน่ๆอุ๊ยตายตายโดนเสกของเหรอญาติก็บอกให้ขอน้ำมนต์จากหมอผีมาดื่มแต่ป้าเขาไม่เชื่อเลือกมาผ่าตัดกับหมอแผนปัจจุบันก็เลย เข้าโรงพยาบาลมาได้ 2-3 วันก็จากพวกเราไปครับ
เป็นยังไงบ้างครับเจ้านาย
เสร็จเรา กลัวจะตัวสั่นหน้าซีดไปหมดแล้วไม่ยอมผ่าตัดชัวร์มะเร็งที่กัดกินใจมันน่ากลัวไม่แพ้มะเร็งที่กัดกินร่างกายหรอ <laughs> ยายเป็นอะไรไหมจ๊ะให้ช่วยเรียกพยาบาลไหม
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกขอโทษนะที่แอบฟังได้ยินว่าคุณน่ะเป็นมะเร็งเต้านมเหรอ
ใช่จ้ะยายฉันน่ะไม่อยากผ่าตัดเลย
แต่ถ้ายิ่งปล่อยไว้ก็จะเป็นอันตรายนะ
ฉันก็รู้แต่ถ้าเกิดผ่าตัดพลาดขึ้นมาฉันจะทำยังไงเฮ้ยยิ่งคิดก็ยิ่งเครียดเจ็บหัวไปหมด
ร่างกายป่วยได้แต่อย่าปล่อยให้จิตใจป่วยตาม เมื่อจิตใจเข้มแข็งเราก็จะรับมือกับโรคภัยต่างๆได้ดีขึ้นมองในแง่ดีก็ถือว่าคุณยังโชคดีที่ตรวจเจอตั้งแต่เนิ่นๆมีทางรักษาก็รีบคว้าเอาไว้ดีกว่ามาตรวจรู้ตอนหลังแล้วไม่มีทางรักษาจริงไหมล่ะ
ขอบคุณมากนะจ๊ะยาย
ยายแกนั่นเป็นใครกันนะ
โลเลแกแอบเอายานอนหลับให้ยายแก่เตียงข้างๆนั่นกินสิ
หาเจ้านายคิดจะทำอะไรหรือ
ก็ป้าแสนอยากเห็นยมบาลนักไม่ใช่เหรอเดี๋ยวฉันจัดให้ <laughs> ว้ายอุ้ยตายยายจ๋าช่วยฉันทีตื่นสิตื่นตื่นตื่นเจ้ามนุษย์อ่อนแอหน้าโง่ชะตาของเจ้าถึงฆาตแล้วโอ้ยท่านยมบาลโอ้ยลูกช้างกลัวแล้วเจ้าข้าเอ๋ยพรุ่งนี้ข้าจะมารอรับแกไปกับข้าหลังผ่าตัด เจอตัวแล้วเจ้าโมโห
เป็นยังไงบ้างคะป้าแสน
โอ้ยโอ้ยตื่นเต้นเกินเป็นลมเลยดีกว่า โธ่เว้ยแค่พวกผู้พิทักษ์ความสุขฝึกหัดบังอาจมาเทียบฉันกับลูกราชันปีศาจอย่างฉัน ว้าย
อย่าคิดว่าคราวเนี้ยฉันจะปล่อยแกวิ่งหนีหางจุกตูดมันครั้งก่อนนะเจ้าโมโห
ไม่ได้หนีเขาเรียกว่าถอยไปตั้งหลักไว้ ว้า
เจ้าโมโหอย่าหนีนะ หน่อยเจ็บใจนะ
คุณป้าแสนฟื้นแล้ว
นี่หนูจอยแล้วท่านยมบาลล่ะ
ยมบาลไหนกันคะพวกจอยบิลลาตระเวนเห็นป้าแสนนอนกระสับกระส่ายเหมือนฝันร้ายก็เลยลงมาดูนี่ล่ะค่ะ
เฮ้ยดูสิป้าไม่ได้ป่วยกายอย่างเดียวแต่ปล่อยให้ใจป่วยไปด้วยถึงได้ฝันร้ายแบบนี้แบบที่ยายว่าจริงๆด้วยจ้ายายที่นอนอยู่ตรงนี้อ้าวไปไหนแล้วล่ะ
อ๋อตอนเช้าอ่ะมีพยาบาลมาเข็นออกไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ
เชอะ
เป็นยังไงบ้างครับพี่แสนฉันเอาผลไม้มาฝากเมียฉันทำซุปบำรุงมาฝากพี่ด้วยนะ
โอ้ เมียแกยังมีแก่ใจทำมาให้ฉันเหรอ
ก็ตื่นทำมาส่งมาเยี่ยมไข้
ฉันตื่นมาฉี่ตอนตี 5เห็นน้องพี่นั่งสับงกเคี่ยวซุปบำรุงอยู่อ่ะ
เอ๊ะ ตะลุงพรนี่
ป้าของหมีจังทำอาหารอร่อยนะคะป้าแสนน่ะเคยกินนะป่าคะ
เคยสิป้าเลี้ยงป้าของหนูมาเองกับมือนะ
นี่พี่แสนพี่น่ะยอมผ่าตัดเถอะนะ เราน่ะเหลือกันอยู่แค่สองคนพี่น้องนะถ้าพี่เป็นอะไรไปฉันจะทำยังไง
เธอไม่ต้องพูดอะไรหรอกฉันตัดสินใจแล้ว
ว้า
ว่าจะผ่าตัด
โอ้
เฮ้ ชัยโย
หาอะไรนะกินอะไรไม่ได้เหรอ
ใช่แล้วค่ะต้องอดน้ำและอาหารก่อนผ่าตัด 6-8 ชั่วโมงไม่อย่างนั้นอาจมีปัญหาเกิดการสูดสำลักน้ำย่อยหรืออาหารเข้าสู่ปอดได้
รับผิดชอบเลยนะตาพร
อ้าวแล้วทำไมต้องเป็นฉันล่ะ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้สุขังวัตนะโหติกิยจิผู้ไม่มีความกังวลย่อมเป็นสุขทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปอย่าให้ทุกข์ในอดีตและทุกข์ในอนาคตมาทำให้ปัจจุบันของเราทุกข์ไปด้วยเลยนะคะสวัสดีค่ะ